อืมไม่ชอบชุดนักเรียนอะขี้เกียจถักเปียแต่ถ้าไม่ต้องถักเปียก็จะใส่อยู่ คุยกับแฟนเนี่ยคุยกับพ่อค่ะ นี่พ่อเราเอง พ่อเบล <laughs> ดูแมนยูเสร็จมาดูขนมปังต่อชนะดิชะ ใช่ไหม
ใช่ชอบ
มีคนเชียร์แมนยูเนี่ยมาดูไลฟ์เรา
รสนิยมดีมาก
<laughs> รสนิยมดีมาก
เทสดีสุด
<laughs> อนาคตเด็กมอทอได้แกดเป็นไงบ้าง ขอไม่พูดนะคะ ขนมปังเชียร์ทีมอะไร ต่อไป เราเชียร์ทีมอะไร
ๆต่อไป
พ่อเราเชียร์ทีมไหนเราก็เชียร์ทีมนั้นแหละค่ะ เราเชียร์ทีมอีคอนค่ะ <laughs> เราเชียร์อีคอนค่ะ คำตอบรู้ตั้งแต่วันคะแนนออกแล้วไม่มาไลฟ์ <laughs> ฮือกลับมาเหมือนเหมือนตายอะหลับอะ พ่อพูดถูกนะ แมนยูนะ
ดู
โอ้ย พรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียน โอ้ยไม่ชอบชุดนักเรียน คำตอบ รู้อ๋อ อ่านแล้ว เออว่า เออว่าอันเนี้ย <laughs> อ่านแล้ว ใส่ชุดนิสิตเออ สักทีเถอะ ไม่นอนเหรอขนมปังเดี๋ยวก็นอนและตอนนี้จมูกเริ่ม <laughs> เริ่ม ตัน
นอนนอน
อืม โอ้ย อ่านไม่ทัน อันยอง อันยอง แล้วก็จะอ้างป่วยพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนไปค่ะ
ไป
<sighs>
ใช่ใช่
ทำไมนอนดึกจัง ไม่รู้เดี๋ยวก็นอนแล้ว หมูเด้ง
มามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
<laughs> อายไหม
ไม่อายเพราะเพราะพูดเยอะเดี๋ยวง่วง
<laughs> Last night
พ่อบอกห้ามขับเกินร้อยยี่
ก็เลยร้อยสิบเก้าว่างั้น
แล้วก็เลยขับร้อยยี่
อืม เชียร์บอลไหมเขาถามเราเชียร์บอลไหม เชียร์เลยเชียร์อีคอน
เด็กแว้น
หวานอัน หวานอัน
เริ่มแข่งวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนี้เหรอ
ใช่แล้วเริ่มแข่งแล้ว
แล้วแกแข่งไหม
แข่ง
ต้องการคนไปดูไหม
มา
วันที่เท่าไหร่นะ
เรา เราดูรอบลึกๆก็ได้รอบแรกๆปล่อยผ่านไปก่อน
เสื้อปีนี้ไม่เห็นจะสวยเลย
<laughs>
<laughs>
ก็ใส่เสื้อปีที่แล้วมา
ไม่มีอ่ะ
อ๋อโอเค
อุ้ยแบตเหลือสิบ อีคอนที่อยู่ อันนั้นน่ะอร่อย อร่อยมากปะมันเป็นยังไงอะไอ้บูธอะ
ฮะ
บูสอะ
อร่อยนะ
มันเป็นเสาวรสอะไม่รู้ว่าชอบไหม
เออ เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเบลก็กินไปมันอร่อยดี
โอเค
ส่วนไอ้นั่นมันก็เหมือนเป็นเยลลี่มะม่วงอ่ะ
แล้วอร่อยปะ
ก็อร่อยกินเพลินๆวันละสองสามเม็ดมันหวานนะ
เออ เออ คิดอยู่ ตอนแรกว่าจะซื้อ
กินตอนขับรถได้อยู่ไม่ง่วง
ตอนแรกว่าจะหาซื้อแบบอะไรสักอย่างมาให้ใช่ไหม แล้วก็เอ้ย กลับเลยดีกว่าเพราะซื้อน้ำมาแล้วเดี๋ยวมันละลาย
เธอทำให้ไม่รู้ ถึงประมาณตีสามโอ้ชิ
แต่พรุ่งนี้ไม่มีเรียนใช่ปะ
ไม่มีเรียนเรียนวันที่ยี่สิบ
รีบกลับเนาะ
พรุ่งนี้มีแข่งบอล เออแบบแข่งเดินสายอ่ะ
อ๋อ แล้วไป
ไม่ได้แข่ง
ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยอะเบล ไม่มีใครคุยกับเรา เราคุยกันเองอะอันเนี้ย
อาบน้ำนอนได้แล้วลูกตีหนึ่งแล้ว
อ๋อ ก็ตุย ลงตอนตอน ยี่สิบไม่ ยี่อืมเท่าไหร่แล้ววะตอนเนี้ย ลงตอนยี่สิบดีไหม คุยกับใครอ่ะ แกเป็นใครบอกเขาไป
ฮะ
แกเป็นใครบอกเขาไปเขา เขาถามว่าเราคุยกับใคร
บอกเขาไป ว่าเราคือใคร
พ่อ พ่อเราเองค่ะ
ไม่เอาความลับ
ฮะ
มันคือความลับ
อ๋อโอเค พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นมาดูไลฟ์เนี่ย
ไม่ได้คุยกับคนคนนาน
พี่เฟิร์น มา อืม อีกสามนาทีจะลง หรือลงเลยดีว่าแบตก็จะหมดจะหมดอยู่แล้วนะ ตั้งตั้งก่อน ว้ายหล่น ยิ้มหวานหน่อย <laughs> หวานยัง นอนกี่โมงเดี๋ยวก็ไปแล้วอีกสองนาทีเราจะลงไลฟ์แล้วนะคะ หน้าใสมากใช้จะเห็นหน้าเราชัดได้ไงเราปิดไฟ <laughs> แล้วปากยังช้ำอ่ะ กูไนล่วงหน้าโอเคกูไนล่วงหน้านะ จ๊ะ อืม ออนไลน์ออนไลน์ ชื่อโคตรคุ้น ใครวะ ใครวะ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ศรีราชา
อืม เราจะลงไลฟ์แล้ว
ใช่จ้ะ
โอเคจ้ะ ทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ เบลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บายบายบุบุย
บ๊ายบายบุยบุย จุ๊บจุ๊บเด้อจุ๊บจุ๊บ
จบจบโง่
บ๊ายบาย ฝันดีครับ เสียงใคร My father ค่ะ
ก็เป็นพ่อเหรอ
<laughs> บ๊ายบาย ฝันดีผีกระตูดเออ